สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราขออนุญาตนำเสนอโครงงานศาสตร์พระราชาภายใต้หัวข้อ พ้นภัยในยุคโควิด สิบเก้า เรื่องถุงเป็นมิตรค่ะ วัสดุและอุปกรณ์การจัดทำมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนการจัดทำ นำแป้งข้าวเหนียวมาต้มในน้ำเดือดเพื่อทำเป็นกาวแป้งเปียก จากนั้นกวนให้เข้ากันแล้วนำขึ้นมาพักในภาชนะที่จัดเตรียมไว้ นำผักตกชวาที่ได้มาแยกรากออก จากนั้นนำผักตกชวามาทำความสะอาด แล้วหั่นเป็นชิ้นๆใส่ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ เพื่อรอการต้ม นำกระทะค้างน้ำให้เดือด แล้วนำผักตกชวาและฟางข้าวลงไปต้มประมาณ ยี่สิบ นาที หลังจากต้มจนครบเวลาแล้วนะคะ ให้นำเยื่อผักตกชวาและฟางข้าวที่ได้ขึ้นมาพักไว้ให้เย็น แล้วนำใส่ลงในโถปั่นเพื่อทำการปั่นเยื่อให้ละเอียดแล้วนำเยื่อที่ปั่นได้ใส่ภาชนะที่จัดเตรียมไว้ จากนั้นนำเยื่อที่ได้จากการปั่นเทลงในบล็อกพิมพ์ผ้าขาวบาง เกลี่ยให้ทั่วพิมพ์ แล้วนำไปตากแดดทิ้งไว้ให้เยื่อแห้งสนิทประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เมื่อแห้งดีแล้วนำออกจากพิมพ์ มาตัดแต่งตามขนาดที่ต้องการจากนั้นนำกาวแป้งเปียกที่เตรียมไว้มาทาขอบด้านข้าง และด้านล่างให้มิดชิดพักไว้ให้แห้งก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ ประโยชน์ของถุงเป็นมิตร หนึ่ง มีสารอาหารแร่ธาตุช่วยบำรุงต้นพันธุ์ดินและน้ำไม่ให้เน่าเสีย สอง รากพืชแทงทะลุถุงเพาะชำได้ สาม สามารถใช้ถุงลงไปปลูกในดินได้เลย สี่ ถุงเป็นมิตรสามารถย่อยสลายเองตามธรรมชาติ ห้า ต้นทุนต่ำและประโยชน์ด้านอื่นๆอีกมากมาย ถือว่าเป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ตามองตาพาอุราไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันทำให้ฉันรักเธอ ไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไร